สวัสดีครับ ผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda City ปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ลูกค้าได้มาเปลี่ยน tweeter นะครับ เป็น tweeter ของศูนย์แท้นะฮะ นะครับ เป็นงาน โอ อี เอ็ม นะฮะ แล้วก็ ดึงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่เป็น ชุดตัวนี้เข้าไปนะฮะ แล้วข้างหลังก็จะมีเป็นหัวปลั๊กเสียบอยู่นะครับ ด้านหลัง เราก็ทำเป็น ชุดสายนะครับ นี่นะครับ ชุดสายที่เราทำไว้นะฮะ ไอ้นี่ก็จะเอาไปเสียบเข้ากับหลังหลัง tweeter เมื่อกี้นะฮะ อ่า แล้วมาส่วนสองตัวนี้ด้านล่างเราก็จะมา adapt กับชุดปลั๊กด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นหัวปลั๊กนะครับ ที่เสียบเข้ากับตัวหลัง tweeter นะฮะ อ่า เดี๋ยวเสียบเข้าไปนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะเราก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็เดินสาย ลงมานะฮะ อย่างชุดปลั๊กตัวนี้นะครับ นี่ ลูกค้าสามารถที่จะ ซื้อไปติดตั้งเองได้ง่าย ๆ มากนะครับ แค่รื้อ ฝาคอนโซลนี้ได้นะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ เมื่อเสร็จปั๊บเราก็ใช้ตัว ตัว main ตัวนี้นะฮะในการ adapt เข้าไปนะครับ อ่าปุ๊บแล้วก็อันนี้เราก็ไปเสียบเข้ากับตัว ลำโพง ตัวนี้นะครับ โอเค นะฮะ ก็เป็นรูปแบบแบบ ปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะซื้อไปติดตั้งเองได้ ใช้เวลาแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อต่อข้างนะฮะก็เสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicar-accessories ดอท คอม นะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถติดตามผลงานการติดตั้งทางเพจถูกใจ Thaicar shop นะครับ วันนี้ผมเล็กจาก Thaicar-accessories ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ